สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิว ตัวฝาปิดบอดี้นะคะ แล้วก็เป็นฝาปิดท้ายเลนส์ในชุดเดียวกันเลยค่ะ เป็นยี่ห้อ JJC นะคะ ซึ่งจะมีหลากหลายใช้กับกล้องหลากหลายยี่ห้อค่ะ ก็คือมีทั้งใช้กับ Canon Nikon Sony แล้วก็ Fuji นะคะ วันนี้จะมาลองรีวิวให้ดูนะคะ ใช้กับกล้อง Fuji ค่ะ ตัวนี้ค่ะก็เปิดหน้าเลนส์ออกมาก่อนนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ตัวแพ็กเกจสินค้าก็คือจะมาพร้อมฝาปิดท้ายเลนส์แล้วก็ฝาปิดบอดี้ค่ะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ วัสดุก็ค่อนข้างโอเค ดูแข็งแรงใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ฝั่งนี้จะใช้เป็นตัวปิดบอดี้ค่ะ ก็ใส่ลงไปนะคะ ใส่ไปให้ลงล็อกค่ะ แล้วก็ ใส่ไปนะคะ แล้วก็หมุนให้ลงล็อกเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ งานค่อนข้างดีนะคะ ฝาปิดเลนส์ก็เป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ก็สามารถเก็บใส่กระเป๋ากล้องใส่ตู้กันชื้น กรณีที่เราต้องการแยกเลนส์แยกบอดี้นะคะ สนใจสินค้ายังไงก็สอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้นะคะ